หนังทีวีจอขาวดำแต่ปฏิเหนียว
เอามาเบิ่งลูกสาวเนาะได้เห็นส่ำนี้ก็พอใจแล้วเด้พ่อจ๋า
พี่มาเบิ่งลูกสาว นี่ก็นั่งอยู่กับหม่องทางหม่องก็แบบพี่เอ้ยเราถ่ายอยู่ทั้งพี่มาลูกทั้งพี่เนี่ยถ่ายอยู่ตะโดนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ตายคอหัก
ทางนี้ก็ถ่ายอยู่ทางนี้บ่เนี่ย
พ่อมันสิบิดได้คือกระ
หาข้อหลุดไปขึ้นตุ๊กตาแล้วก็ยอมใส่ขึ้นในตีบัดที่นี่เขามาเลยพี่น้องเด้อเสร็จจากทำบุญกันแล้วนะครับอย่าลืมแวะเวียนเข้ามา แล้วก็จะมีงานใหญ่อยู่บางงานทาง
เขียนชื่อไว้พร้อมติ
เออเจ้าว่าก็ขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่แห่งนี้เลย งานนั่งงานเดี๋ยวอีปอยแม่เอ้ยอีปอยแม่ก็คือบ่ปั่นมุ่นปั่นมังให้จังสี่แน่นอน ไปอยู่น้ำปลาน้ำผู้ลี่อยู่สุหมองสุบอนสุแก่รถเออหมองละแปลงละสองงานสามงาน อันนี้เบื้องทงให้ต้นหน้าคว่ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับทีมงานของเสี่ยนนท์บ่แมันขามสามธงมาเลยบ่เนี่ยหาดังหา ดักหนูพุ่นละคิดว่าสิเป็นเขาลูกพุ่นละคิดว่ายังอะฮะฮอดบ้านเลย เออ ไปฮอดพุ่นเลย
เอาของหนูให้พ่อใบหนึ่ง
ใครต้องการอยากจะได้ลายเซ็นของหญิงวันนี้แจกฟรีนะจะแจกลายเซ็นฟรีจ้ะและก็แจกรอยยิ้มฟรีด้วย
ขอบคุณค่ะ
พอนั่นไปอีหยังคือวนแท้
ฮะ คนนนเห็นคนสวยมาได้แต่แค่ว่าสั่นอาหารนั่นแหละตาอร่อยดีฝากไว้กับพี่น้องและเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้บูธงานของเอ็มร้อยไม่มาด้วยนะครับเดินทางไกลมันขึ้นเรียนอยู่อ่าโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันได้ดูถั่วเมื่อวานนี่เรียนอยู่ทางนั้นนะครับสองร้อยกว่ากิโลเดินทางมาถึงหาพี่น้องอยู่อ่าสระบุรีวันพรุ่งนี้ไปที่จังหวัดสระแก้วนี่พรุ่งนี้ไปสระแก้วนะครับเล่นขึ้นเล่นลงพี่น้องครับงานตลอดปีเออถึกฟ้าถึกฝนแน่ถึกหมอกถึกลมถึกหนาว แต่มาวันนี้อากาศดีดี พี่น้องทางด้านหน้าก็อากาศดีแห้ง แต่ด้านหลังตอนนี้เกิดสงครามบักใหญ่ครับตอนนี้
ฮะ
เกิดสงครามบักใหญ่เลย
พอการใช้แลนหาห้องน้ำบ่พอ
ฮะไม่อย่าง
ว่า
ทำไมถึงเกิดสงครามยุง
มีกับระเบิดบ่
หนูรู้
หลายหลายข้นาด
หนูฮู พอหนูฮู้ว่าเป็นหยังคือเกิดสงครามมันนี่ล่ะสิบอก
ไหน เป็นอย่าง
เป็นหยังคือเกิดสงครามแม่นบ่จ้า
จ้ะ
พ้อกานต์ชัยแล่นหาห้องน้ำบ่พ้อแล่นเข้าป่ายุงแตกจ้ะ
สวัสดีห้องเฮา
นี่คือมาแต่เสียงใส
โอ
โอ้
โอ้
ตุ๊ดจีน
ห่วย
เอาไว้มันก็แต่งหน้าเป็นมาเมื่อนี้เลย
เอาขอหรอว่าล้ำฉากแรกก่อนแล้วแต่งเต็มที่แล้วเนาะจะได้แต่งเลยแต่ว่าบ่มีล้ำฉากแรกเนาะ
ลิปสติกคือเป็นซั่น
ว่า ว่าเสียดายคารีบเป็นเฝ้าออกมาก่อน
เอาซ้ำนี่ล่ะจะแต่งอะไรก็
เออออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็ไปล้างซะไปบัด ปาดรถผาปาคือมาหอดเซเว่นเลย
ไหนรถไฟฟ้า
อันนี้จอดไปสองคันเลย
รถสุขา
รถ
ทายอุ้งทายอุ้งอิงเราไปอวดลูกไส้ได้อยู่เนี่ยแต่ว่ากันกันทายยี่สามเนี่ยไปไว้ขางกอกไก่ได้นี่ รับรองว่าหากล้องบ่กล้าเข่าครับ
อันลูกใดนี่มื้อนี้
นะ
บ่มีใครอยากได้ลาบ่จ้ะ
จะมาหลาเถอะ
ลูกใดนี่มื้อนี้
จุดจีนนี่ละ
เออ
ตุ๊ดจีน
เอ้ย แกแกไว้เห็นบ่เนี่ย
เออ
เอาเว่าจีนเป็นปะ
เอากินเป็นมา
ว่าเป็น
เว่ากันนะ
ว่า
จีน
โอ้
เอาก็ว่า
ก็ไก่พอด
เอ้ยแต่ว่าเว่าจีนเนาะ
จินเจียน่ะแหม่
จัดไป
สินเจียว
เอาเฮ้ยก็คือเขียนปากได้ก็คือเขียนฟันได้วะ
ฮะ
อ๋อเขียนฟันหล่อได้ไหมเอายิ้มมาหมดเลยเออ
เขียนพันล้อกันไหนดิ
โอ้ยมันเป็นพันหลอจังนี่
เฮ็ดหยัง
ไม่ยัง
เจ้าขวัง แล้วจะเขียนอะไรมันวางอยู่ที่ไหน
หามึงเอ้ยเกิดที่หลังแล้วยังไงยังไปก่อนบัดนี้เหนียว
ไปลงปุ๊บผู้ชายก็เตะ
ลงกับผู้ชายก็ตีเอา
เออ
เตะเกี่ยวไปออกสามเลยคน
อะตอนนี้อุ้งอิงแจกลายเซ็นอยู่นะครับ
พอนอน
พ่อนนท์เป็นหยังพ่อนนท์เราเป็นจังซั่นล่ะเออ
นั่นเห็นว่านั่น
โอ้
ไปเหยียบเล็บผู้สาวเห็นว่าไปยืนใกล้เพิ่นหลาย
พ่อนนท์เนี่ยกันเห็นผู้สาวงามๆนี่บ่ได้เด้ก็สิเครียด
เออ
เออ
แอนโอซิดรถพ่อหลอด
พ่อนนท์คือเป็นจั่งซี้
มา มานำกันตัวสันวางสัน
เป็นหยังคือพ่อนนท์คือเป็นจั่งซี้
มันมันเป็นยังไงมาลูกนี่แหละเขาเอิ้นชายแท้ลูก
เพิ่นบ่ส่วงแม่นบ่คันไปต่อเพิ่นน่ะ
เออ
ฮะ
มันมันเป็นนิสัยชายแท้
เหมือนพ่อหลอดเลย
ผมว่าเขาถามผู้ชายกับมีหน้าพ่อกันเนาะ
เออ
แล้วพวกทุกฝ่ายสารเนี่ยทุกฝ่ายเป็นกระเทยไปนี่นะแต่ที่เขาหาไม่ยิ่งเป็นกระเทย
เด็กน้อย เอาคือเขินนะ
อุ้ย FC ตัวน้อยอยากถ่ายรูปมาดิลูกมาดิมาดิโอ้ถ่ายโอ้
ไทยไทยรวมซื้อก็เริ่มว่าไทยคลิปเลี้ยวพอ
เออ
ตอนนี้กำลังสร้างรายได้เขาซากันแห้ง
กำลังสร้างรายได้
ล็อกมือล็อกมือเด้อผู้ใดก็ได้
อ่า
ฮะ
โดนๆจะมี
อย่าลืมนะครับแวะเวียนไปที่กองบริการนะครับ
ครับ
แวะเวียนไปทำบุญ
อุ๋งอิง
อันนั้นมีอะไรบ้างพยุทธพระป่าลอยฟ้า
มี พระบาทลอยฟ้า
อ่า
พระเดชพระคุณพระอาจารย์เพิ่นบอกดีดี
ครับ
เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุญให้เทวดาเห็นเราต้องเฮ็ดบุญตักบาตร
อ่า ใช่
ทำบุญอะไรนะพระป่าลอยฟ้า
พระป่าลอยฟ้า
นะครับ มีบูชาผ้าไตรบูชา
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เสื้อโลกตายเลย
พระประจำวันนะครับ
แม่
งานวันนี้เป็นงานวันสำคัญสำคัญแบบไหน
สำคัญแนวไหน
เปิดตีน้อยอย่างวันนะสักวันเปิดลืม
อ่า
วันนี้เป็นการเปิดเนตรนะครับเป็นการเปิดเนตรพระประธานนะครับในอุโบ
อ๋อ ครับผม
เชฟกระทะเกือบห้าง วันนี้เมนู เอาพอปนจังไหนเชฟกระทะเกียบห้าง
ตำป่นผักกระเดาแกงผักอีหุ่ม
แม่หน่อยเพิ่นเอาอันนี้มาฝากของโปรดแม่หน่อย
รังสรรค์เองทุกเมนูนะครับ
อะไรอะ
ผัก
วันนี้ว่าห้าง
เห็นเป็นพักแล้วอยากเปิดเลยเด้บัดทีนี้
อุ้ยสะเดา
มีเทิงขมเทิงบ่ขมว่าซั้นแม่เพิ่นว่า
แม่หน่อยถุงขยะเขาซื้อมาว่านที่ใส่จ้ะ
ก็ยังว่ายุงมันหลายเจ้าของแพ้ยุงก็คือบ่อยู่หม้องมันยุงบ่กัด
ขยะอยู่ในอยู่ในรถ เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
อู้ยแม่กุ้งส่ำนี้ก็ให้บอกยาก เพิ่นบอกว่ามีอันบ่บ่ขมกับอันขม
ไม่ดูเนี่ยโอ้หอมน้ำปลาแดกเพื่อนทวน
อันนี้บ่ขม
อันนี้บ่ขมแล้วอันนั้นล่ะคะแม่น้อยซิมสองอันบ่ขมจักอัน
เอาเขาซื้อมาตลาดอยู่ติเมื่อคืนนี่
พ่อนนท์
ปาดเพื่อนเอาฝากที่นี่
แม่นจ้ะ เพิ่นแพ็กมาอย่างดีเลย
แซ่บ
ผมว่าตัวตัวเนี่ยใบใบแบบนี้พวกผมมันบอกว่าอีกนี่
แม่รักน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่บ่ขม
นี่นี่แม่หน่อยชิมแล้วไม่ขม เดี๋ยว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 ให้ ให้เสี่ยนนท์ลําเพลิน OFFICIAL ซิม
พออีกว่าขั้นออกใบแดงๆน่ะมันยิ่งขม ถ้าเป็นใบบ่แดงเนี่ยบ่ขม มันจะมัน
มาพอมานั่งพี่ มา
บ่ขม
มัน
นี่มันคนละมัน
บอบอกอันนั้นน่ะมันแท้ก็ว่า
อันนี้มันแท้
อืม มันที่กระเดาสรุปอะ
เอ้า
อะ
มาเขามานั่งกันแม่กุ้งแม่กุ้งรออยู่
มื้อนี้คือเป็นปุยลุยปุยลุยถ่ายแล้วมันเป็นขาวขาว
อร่อย
มามาคิดถามแม่นกว่า
หืม
ออกน้ำปลาแดก
หืมคืออะไรอะ ฮะ
ได้ค่ะ
พูดอะไรอ๋อ ไอ้นก
บ่แม่นว่าพูดไม่เพราะนะครับปลาร้าบ้านปล่อยเอิ้นปลาแดก
ปลาแดกกับปลาแดก
กับปลาแดก
ถ้าทางภาคกลางเขาได้ยินเขาเรียกว่าแดกแดกมันก็
บ่
มัน
มัน
แม่น
จะไม่เพราะแต่ว่า
มันไม่ใช่ภาษาไม่
ภาษา
บ้าน
สุภาพ มันเป็นชื่อเรียก
ที่เรียกบ้านเราเรียกปลา
อ่า แดก
แดก
ปลาแดก เป็นภาษาอีสาน
ภาษาอีสานนะครับปลาแดกนะครับ
สรุปสรุปว่ามันมีอันมันบ่จ้ะ
มี นี่ดิ อันนี้มันบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นสะเดาถ้าสะเดามันสิบ่มัน
นี่ละ
แอะ
คนละเอเรียเนาะ
มาฮ้อนแต่เมื่อไหร่ฮ้อนตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ว่า
เอามาใส่ไว้ลูก
ยังกินได้เมนู
เขิน
หมูป่าเนาะกับเห็ดเอาอีกเนาะ
ใส่ไว้ใส่ไว้
แซ่บเลยเมื่อคืนนี่
ห่อกลับ